สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาบอก บอกชื่อเกม วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ ผมได้ยินว่า มันจะมี มันจะมีแบบอะไรนะ มันจะมีกะ การหลอก มันจะมีความหลอน ที่หลอก เราจะมารอคุณ ที่บ้าน ผมปวดฉี่ นี่เราต้องเดินไปแบบนี้ครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่นี่ แล้วเราก็กด แล้วเราก็ ถ้าผิดพลาดสี่ศูนย์สองเราจะเสียชีวิตแบบนี้ แต่ผมลืม อุ้ยภาพมีภาพด้วย ผมมองไม่เห็น มันออกไม่ได้คุณ ไม่ได้จะออกจะเปลี่ยนภาษา เดี๋ยว อุ้ย ลืม มันมีจริง ทุกคน มันมีจริง ให้เราเดินไปมาแบบตรงๆเลยนะครับ ที่เดินไปมาแบบตรงๆ ผมไม่เกรงกลัว ผมเป็นนักล่าท้าผี ที่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้จะออก ผมจะเปลี่ยนภาษา อย่ามาหลอกฉัน ฉันอยู่คนเดียว คลิปนี้นานหน่อยเพราะว่ามันทำยาก ไม่เอา ไม่อยากเป็นเพื่อน ฮะ แค่นี้ ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเลยสักนิด แค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรสืบหาหรอก <laughs> บ๊ายบาย เลิกเชียว